ต้องบอกว่างานนี้ใครที่ชื่นชอบทุเรียนเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดนะครับซึ่ง
ค่ะ ใช่ต้องไปค่ะ
ผู้สื่อข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ก็ไปมาด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนายบันดาลสถินชวานก็ไปงานนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าท่านรองได้กินทุเรียนหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้
อืม คิดว่าน่าจะได้นะคะ <chuckles>
ไม่ได้เห็นภาพนะถ้าถ้าเห็นภาพคงจะแบบชื่นชอบนะครับในเรื่องของทุเรียนนะครับก็เป็นบรรยากาศที่สุราษฎร์ธานีบ้านนาเดิมนะครับ
ค่ะ อืม แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ เรามีการนำเสนอเกี่ยวกับงานกาชาดของจังหวัดพังงาใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ค่ะจะพาไปดูบรรยากาศสุดแซ่บแล้วก็น่ารักของรองผู้ว่าราชการหญิงค่ะ ที่มีการแต่งผ้าไทยนะคะ เป็นชุดคอสเพลย์อนิเมะค่ะ ในเรื่องของกระบวนการแมวเหมียวออกมาเดินแบบการกุศลในงานกาชาดค่ะ ที่บริเวณเวทีกลางค่ะ ในงานประจำปีแล้วก็งานกาชาดจังหวัดพังงาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วย และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาค่ะ พร้อมด้วยนางอุไรณหนองคาย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา มาเป็นประธานในการเปิดการเดินแบบผ้าไทยเพื่อการกุศล เสน่ห์ภูษาศิลป์ผ้าถิ่นไทยค่ะ มีการแต่งชุดป้าป๋านะคะ ที่เป็นชุดประจำถิ่นของจังหวัดพังงา เดินแบบร่วมกันกับนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์ ซึ่งก็นำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะ ส่วนราชการภาคเอกชน กลุ่มองค์กรต่างๆกว่า ห้าสิบ คน แล้วก็ได้รับเกียรติจากนายเอกรัฐหลีเสนอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนาวาตรีหญิงโนสมาหลีเสนอดีตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงามาเข้าร่วมชมการเดินแบบในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งการเดินแบบนะครับก็แบ่งออกเป็นเจ็ดชุดครับต้องบอกว่าแต่ละชุดมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับสวยงามวิจิตรสไตล์ฟินาเล่และก็มีสไตล์อนิเมะนะครับแนวการ์ตูนญี่ปุ่นร่วมสมัยซึ่งต้องบอกว่างานนี้นี่ก็มีพี่น้องประชาชนที่มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับในการซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบเนี่ยให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับสร้างสีสันความสนุกสนานได้เป็นอย่างยิ่งอยากจะฟังเสียงบรรยากาศในงานหน่อยนะครับน่าจะมีเสียงกรี๊ดเสียงโห่กันบ้างนะท่านรองผู้ว่าเนี่ยแต่งคอสเพลย์มาสักขนาดนี้นะครับ
ค่ะ น่าจะเสียงเชียร์เยอะนะคะ
เนี่ยต้องบอกว่าที่เด็ดสุดเนี่ยที่บอกเลยก็คือเสียงจากกองเชียร์ที่มาร่วมงานนะครับงานนี้ต้องบอกว่าสร้างสีสันภายในงานในเรื่องของการเดินแบบแฟชั่นโชว์นะครับผ้าไทยสไตล์อาอามิเนะนะครับอืมซึ่งเนี่ยที่บอกว่าก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติครับได้แต่งกายด้วยชุดคอสเพลย์อานิเมะนะครับชุดซุปเปอร์แมวสีชมพูนะครับเมื่อสักครู่ถ้าภาพคุณผู้ชมเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นำทีมนะครับออกมาโชว์แบบน่ารักน่ารักสมบทบาทนะครับเรียกว่าสร้างเสียงนะครับเชียร์เสียงสะเทือนนะครับทั้งเวทีเพราะว่ากองเชียร์เนี่ยก็ซื้อดอกไม้มอบให้กำลังใจเป็นจำนวนดูท่านผู้รองผู้ว่านะครับน่ารักมากเราไม่เคยเห็นภาพเขาเรียกว่าผู้บ่ริหารระดับจังหวัดนะได้แต่งกายกันแบบนี้นะครับ
น่ารักมากใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปที่ได้เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ เพราะเนื่องจากว่าประชาชนรวมไปถึงส่วนราชการต่างๆเองคงไม่ได้เห็นหัวหน้าส่วนออกมาแต่งกายด้วยชุดแบบนี้บ่อยๆนัก
ครับ ซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
ที่แต่งชุดนี้ออกมานะครับเพราะว่าความฝันเนี่ยตนเองนะครับอยากจะแต่งชุดคอสเพลย์เหมือนเด็กๆอีกสักครั้งเนื่องจากว่ามีความชื่นชอบการ์ตูนนะครับเรื่องของขบวนการแมวเหมียวพาวเวอร์นะครับด้วยนะครับจึงได้มีการนำชุดนี้มาเนี่ยน่ารักเนี่ยแล้วก็นั่งไปดูไปก็
ค่ะ แมวเหมียว ค่ะ
ยิ้มกันไปนะครับบรรยากาศที่งานกาชาดแล้วก็งานประจำปีของจังหวัดพังงานั่นเองนะครับ